เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น พี พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท เครดิตเยอะ รีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอน เพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไป เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่
跑动找到
channel DARK และนี่คือเอ
呃的
ไอซีชิงแชมป์โลกสองพันยี่สิบนะ
位置啊，或者是去干扰敌
ก็สำหรับวันนี้นะเราก็จะมา reaction นะการนำทัพของ GetsRch นะเพื่อที่จะมาล้างแค้นทีม
会要去这个多打少的
ดัวนีเกมจากประเทศอินโดนีเซียนะหลายๆคนจะสงสัยว่าเฮ้ยล้างแค้นอะไรวะมันเพิ่งแข่งกันไม่ใช่หรอ
这个
คือเราจะบอกอย่างนี้ไว้ทุกคนนะใน Arena of Valor หรือคือชิงแชมป์โลกในรอบที่แล้วเนี่ยนะช่วงกลางปีเนี่ยนะ
论保牌
คือตอนนั้นทีม bacon ก็ได้เข้าไปร่วมการแข่งขันเหมือนกัน และก็มีดัวนีเกมนะจากประเทศอินโดนีเซียก็ได้เข้าไปร่วมการแข่งขันเหมือนกัน
保牌力或者是来讲的话，
และคือในตอนนั้นน่ะถ้าใครจำได้จะรู้ว่าที่ทีม bacon ไม่สามารถเข้ารอบแปดทีมได้ในรอบที่แล้ว เป็นเพราะว่าโดนดูเนียเกมตบไป สองศูนย์ นะทำให้คะแนนไม่ถึงคือน่าจะห่างกันจากอันดับสี่ประมาณหนึ่งคะแนนทำให้ bacon ไม่สามารถเข้ารอบได้ เพราะฉะนั้นนะนี่มันเป็นการล้างแค้นที่แท้ true เลยนะก็คือ line up นี้แหละนะที่ตบทีมป๊อป bacon ในตอนนั้น แต่ในวันนี้นะในเกมแรกทีมป๊อป bacon ตบไปแล้วและนี่คือในเกมที่สองแข่งกันในระบบ Best of Three ใครที่ชนะก่อนสองเกมจะเป็นฝ่ายชนะนะเพราะฉะนั้นเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่านี่คือการล้างแค้นของทีม bacon มาดูว่าพวกเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่านะก็จะรับชมแล้วก็ reaction แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันนะใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับเกมไฮไลท์ต่างๆนะเราจะนำมาให้รับชมนะใครที่แบบไม่มีเวลาไปดูสดก็สามารถติดตามช่อง DARK ได้นะเวลามีเกมไฮไลท์อ่าเลือกตัวแปลกๆ meta ใหม่ๆหรือเกมอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมา reaction แล้วก็วิเคราะห์ให้ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอาเสียงพากย์ในเกมเนี่ยเป็นเสียงไต้หวันนะคือต้องบอกอย่างนี้ คือไต้หวันอ่ะมันภาพค่อนข้างที่ชัดกว่าไทยเพราะฉะนั้นเราจึงมาอัดที่ไต้หวันนะ
哎，但我觉得在这一场培根要怎么去应对敌军前期这么强的
คือต้องบอกตามตรงว่าภาพที่ไทยอ่ะนะรู้สึกว่าโดน
说真的，我
โดน drop มาอีกทีหนึ่งก็คือเราหาแบบดูในหลายประเทศแล้วของไต้หวันชัดสุดเพราะฉะนั้นเราจึงมาเอามา
我觉得他太前期的进攻，
reaction ที่ไต้หวันนะเพื่อที่ได้ภาพที่คมชัดกว่าเพราะว่าถ้า reaction ที่ไทยเนี่ยนะคือเข้าใจว่าของที่ไทยภาพก็ไม่สวยแล้วพอเราไป reaction ทับอีกทีหนึ่งภาพมันก็ยิ่งกากกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นจึง
对方也还是有所以你是要很容易被打死。你只要回波进攻是有一些进展的时候的话，皮皮一吸到，他
อ่าขออภัยด้วยกันนะเรื่องเสียงพากย์ของนักพากย์นะเราก็จะวิเคราะห์แล้วก็
所以
reaction ให้นะโอ้ตรงนี้เป็นเต่าเอ็กนะลงมาแล้วนะ
可是我觉得
สับลมคนใหม่ของทีมป๊อป bacon นะ
该还是要想办法去稳住自己的心态，
ก็มอสเป็นสำรองนะในเกมนี้
持续让这里地区发育，
มาดูกันว่าเกสเซิร์จะสามารถนำทัพล้างแค้นได้เปล่าเพราะว่าตอนนั้น line up ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีเกสเซิร์แล้วก็จะมีน้องตีนี่แหละถ้ายังไม่ผิดอีกคนนึงแล้วก็จะเป็นมีมาร์คแล้วก็เป็นมอสแล้วก็เป็นอ่าเต๋าเต๋าเต๋าอีกคนนึงนะตอนนั้นนะที่เจอกับดูเนียเกมก็โดนดูเนียเกมตบไปสองศูนย์ตอนนั้นก็น่าจะแค้นกันพอสมควรนะเขาแบบอัดอั้นอ่ะนะจนมาถึงวันที่เขาต้องมาเจอกับดูเนียเกมอีกคือก่อนแข่งเกมเนี่ยคือคนพูดถึงเยอะมากนะว่าเออเนี่ยมันจะเป็นการย้ำแค้นหรือว่าจะเป็นการล้างแค้นนะ ก็ bacon ชนะไปแล้วเกมนึงนี่คือในเกมที่สอง
还是
อย่างที่บอกเลยว่าถ้าเขาชนะเกมนี้ได้ก็จะสามารถล้างแค้นได้นะเพราะว่ามันเป็นตาบาปนะเว้ยนะเพราะว่าถ้าเขาไม่แพ้ดูเนี่ยเกมในตอนนั้นอ่ะเขาก็จะได้เข้ารอบแปดทีมและบางทีอาจจะมีโอกาสแบบเข้ารอบสูงๆหรือไปชิงแชมป์ก็ว่าได้นะในชิงแชมป์โลกครั้งที่แล้วนะแต่คือในชิงแชมป์โลกครั้งนี้เป็นโอกาสแก้มือของพวกเขานะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะช่วยเชียร์ทีมไทยด้วยละกันใครอยากดูสดก็ไปดูได้ที่ช่อง Garena ROV Thailand นะนี่คือเป็นการเอามา reaction แล้วก็วิเคราะห์ให้เฉยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนี้
稍微走营运流一点哦。
ในเกมนี้ซีเอ็น เค ทู ก็ลงมาเหมือนเดิมนะ
比较
คือหลายคนอาจไม่รู้นะว่าหมูหวานนี่สามารถเล่น mid lane ได้นะ คือ bacon อ่ะเขามีแผนเยอะมากนะเว้ย
做的事情不少，但
เขาสามารถเอาปานวัตลงมาเล่น offlane แล้วยกหมูหวานไป mid lane ก็ได้นะ
去你
อันนี้คือแผนของ bacon หรือไม่แบบเอาน้องตีสลับขึ้นไป offlane นะ แล้วก็ดึงอาหมูหวานลงมาเล่น lane carry ก็ได้อ่ะแล้วตรงนี้เปิดกันแล้วยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เมื่อกี้เต๋าเอ็กน่าจะกิ้งพลาดนะ เขาน่าจะพยายามกิ้งใส่แบบฝั่งนู้นแหละแต่คือแบบมันผิดเหลี่ยมนิดนึงนะ ก็เลยแบบออกมาฝั่งขวาเยอะไปหน่อย อ่ะแล้วตรงนี้อืมหมูหวานเข้าไปงัดตรงนี้ยังไงเอ่ย แมมมอสยังมี
他还是能
Death Embrace นะ หรือคือ ultimate ของโอเมนนะ
是
คือลิกเตอร์นี่เป็นของแสลงของโอเมนนะ เพราะว่าไอ้ท่า retaliate ของลิกเตอร์มันสามารถ cancel skill ultimate ของโอเมนได้
是还蛮不错的哦，毕竟也
ก็คือแบบมีโอกาสที่โอเมนจะโดน cancel ulti อะเออ
在发育。
เพราะฉะนั้นโอเมนจึงค่อนข้างที่เกลียดลิกเตอร์นะ
蓝燕被找到
แต่ถ้า late game นี่คือลิกเตอร์หนึ่งหนึ่งสู้โอเมนไม่ได้ ถ้าแบบ split push ไปเจอกันแบบตีกันให้ตายจริงเนี่ยลิกเตอร์สู้โอเมนไม่ได้เด็ดขาด late game แต่คือในช่วงต้นเกมนะ ในด้านของการเติม fight ต่างๆอะไรคือคือลิกเตอร์จะเหนือกว่าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแบบไปเติมเพื่อนเลนนั้นเลนนี้หรือว่าการแบบเปิด vision อะไรให้ทีมอย่างเงี้ย คือลิกเตอร์จะทำได้ดีกว่าเพราะว่า mobility สูงกว่าโอเมนนะตรงนี้
一下他要怎么样去
ก็คือ skill ในการเคลื่อนที่ในการคล่องตัวนั่นแหละสำหรับโอเมนก็คือจะมีเป็นเพียงแค่
装备量的话，
skill สองใช่ปะที่สามารถแบบ boost speed ตัวเองขึ้นมา แต่คือลิกเตอร์แบบใช้ skill หนึ่งได้สองครั้งแล้วก็ยังมี skill กันอย่าง retaliate ด้วยนะ
这边的时候，
อ่ะแล้วตรงนี้โอ้โหเมโลหลุดปะเนี่ยโอ้โหลึกมากนะสำหรับเมโลแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยจะเอาหรือเปล่าเอาแต่เมโลเจ็บอยู่แล้วแล้วไม่มี ulti แล้วด้วยตรงนี้ยังไง กระโดดมายังไงโอ้โหอมแล้วอมอีกยังไงใครแตกก่อนคนแรกแล้วคนที่แตกก่อนใครคือใคร คนที่แตกก่อนก็คือแมมมอสแตกแล้วก็สเกลแตกไปนะได้มาสองตัวนะโอ้โหแต่เมโลคนเปิดไม่แตกนะ What the fuck เราพยายามดูนะว่าเมโลจะตายหรือเปล่าแต่คือเมโลไม่ตายแต่เป็นแมมมอนกับสเกลนะที่ตายไปแทนนะ
滚进去以后，
แต่สเกลกดเอสไอเซคันขึ้นมานะ
对，
อ่าไถ่นำสองทูและตรงนี้แตกไปดีโอ้แล้วเป็นเซเว่นเคทูได้ kill ไป
到的是
แต่ก็สวยอยู่แหละแต่คือถ้าตามจริงถ้าเลือกได้ก็ควรใช้ jungle นะว่า jungle เป็นตัวที่แบบต้องรีบ boost เงินตัวเองขึ้นมา
这种他身边没有人的时候再去告别他。
แต่อย่างว่าแหละจังหวะมันเลือกไม่ได้เนาะก็เลยแบบใครได้ก็ดีหมดอะ
因为论 D G 这边其他角色都有思索能力去保护
ในเกมนี้ต้องบอกตามตรงว่าเราดูผ่านๆไปแล้วนะแต่ก็แบบไม่ได้แบบไม่ได้แบบจับตาดูอะไรขนาดนั้นนะก็เยสเซิร์เล่นได้ค่อนข้างที่ดีเลย
然后再就是找到
ในเกมเนี้ยอ่าแล้วตรงนี้เมโลหมูหวานเห็นนะหมูหวานเห็นนะเขาน่าแจ้งเพื่อนแล้วนะว่า L ซ้ายมีเยอะนะไม่ต้อง fight อะไรวะเนี่ยแบบมีการดักแคมป์รออะไรแบบนี้
是以五人联动为主。
เป็นวันเดอร์วูแมนโลมาสำหรับเกมนี้อ่ะแล้วหมูหวานโดนหรือเปล่าตรงนี้สามคนเลยนะ
是可以拿
ยังไงเอ่ย ulti เข้าไป ulti เข้าไปพยายามดูอยู่นะอ่าถ้าไม่ได้ก็ปล่อยนะนี่คือความใจเย็นของทีม bacon นะถ้าเป็นแต่ก่อนนี่แบบอืมต้องกันต้องกันอย่างเดียวนะแต่นี่คือใจเย็นขึ้นนะว่าแบบเออแม่งถ้ากันไม่ได้อย่างน้อยเราก็แบบไม่ควรไปแถมอ่ะเพราะหลายๆคนบางทีแบบเออคิดว่าแม่งเอาตัวไปแลกแล้วจะคุ้มนะเอาตัวไปแลกคือเราเสี่ยงยังไงนะถ้าเราตายแล้วเราเคลียร์ creep ไม่หมดนะเราเสียทั้งป้อมเสียทั้งชีวิตแต่ถ้าเราเลือกที่จะปล่อยเงี้ยเราก็นะอย่างน้อยก็เสียแค่ป้อมนะโอ้โหแล้วตรงนี้น้องตีแตกไปหนึ่งตัวและเกสเซิร์ตล้างล้างแค้นให้ได้นะ
带走了。但是在上半部的话呢，林地搭配叶菜也是带走了瑞克的人头。
ก็ตอนนี้เกมสูสีกันอยู่นะ การเงินห่างกันประมาณแบบหกเจ็ดร้อยนะหลักร้อย
但这样子的交换是对 D G 来说是蛮
เพราะจริงๆดูเนี่ยเกมนี้ก็ ทีมที่เคยตบ bacon สองศูนย์อ่ะเออก็ต้องแบบ
超人这个角色，他仰赖了
ไอ้นี่เป็นธรรมดา เพราะว่าแต่ก่อนเราอาจจะพูดได้นะว่า meta บ้านเขาตามไม่ค่อยทันเราอู้แล้วตรงนี้เกสเซอร์กระโดดไปแล้วตรงนี้ไงโอ้โหแล้วคือ
跳进来
อืมเสียดายมากนะเมื่อกี้กดแข็งถ้าไม่กดแข็งน่าจะอมได้อยู่นะแต่คือก็กดแข็งพอดีกดแข็งคือไม่สามารถอมได้นะ
用这个原力背
เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วอย่างที่บอกเลยว่าดูเนี่ยเกมแต่ก่อนอ่ะเราสามารถพูดได้นะว่า meta เขาตามไม่ทันเราแต่อย่าลืมนะว่าคำพูดนั้นอ่ะมันผ่านมาจะเป็นปีแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะดูเนี่ยเกมกับเราคือ meta ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะเพราะฉะนั้นฝีมือก็สูสีกันค่อนข้างสูสีกันอยู่ในระดับหนึ่งเพราะถ้าไม่สูสีกันในรอบที่แล้วเนี่ยตอนกลางปีที่แล้วเขาไม่สามารถตบ bacon bacon ได้สองศูนย์หรอก โอ้แล้วตรงนี้หมูหวานเข้าไปเปิดแล้วแล้วคือ ulti แล้วด้วยนะ พยายามดึงให้แมมมอส ulti นั่นแหละเมื่อกี้ไม่ได้กะว่าจะฆ่ากะว่าให้เขาแบบเออ ulti ไปแล้วให้เขาล็อกเราหรืออะไรก็ได้พยายามบีบให้เขาจ่าย skill
照镜的状况
เพื่อที่แบบทีมจะได้เล่นง่ายขึ้น
没有太多，没有没有什么在发生。对，确实调整了回来，打得比较沉稳的一点。
อ่ะตรงนี้เจสเซิร์ตยังไงเอ่ยอ่าจ่าย skill หนึ่งไปนะแต่เลือกที่จะไม่โดดนะเพราะว่าเขาเป็น roam นะเราไม่ต้องหิวนะ คือถ้าเล่นหิวถ้าเล่นพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ทีมแพ้ได้นะพยายามนิ่งเข้าไว้นะ
那么就要看上半部阿燕
อ่าแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยแตกหรือเปล่ากระโดดไปอ่าเริ่มมีการหยุดนะเดี๋ยวเราอ่า stop ให้แล้วกันเพราะเราจำได้อยู่มันมี pause อยู่ช่วงนึงเดี๋ยว skip ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skip ให้
这个超人
โอเคกลับเข้ามาในเกมอีกครั้งหนึ่งนะ
滚进去，
ก็แตกไปนะสำหรับเยฟนะ
把你吸回来救回来。是。
โอ้นาทีที่แปดตอนนี้การเงินคือสูสีกันมากนะคือเห็นไหมอย่างที่บอกเลยว่ามันสูสีกันนะมันต้องตึงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
的兵线也没办法推送。
แล้วก็ตอนนี้เปิด Dark Slayer ไปเรียบร้อยนะสำหรับทีมป๊อป bacon นะ
哇，还要推一个凯撒，没有人过来看，想要往下半部去交换这
โอ้ชิลจัดเลยเพราะว่าคิกแน็กคิกแน็กกับไอ้ฟินิกเนี่ยเป็นตัวที่แบบ Dark กลัวอยู่แล้วนะเป็นของแสลงของ Dark แล้วฟินิกนี่ก็สามารถ solo Dark ได้แบบชิวๆนะคิกแน็กก็สามารถ solo Dark ได้แบบชิวๆถ้าแบบเกิดอะไรประมาณเนี้ย
是稍微优秀一些。是，哇，这一整波在
สามารถแบบ spam skill หนึ่งแล้วก็แบบตีได้โอ้แล้วตรงนี้เปิดสวยมากนะสำหรับหมูหวานคือหมูหวานนี่เป็นคนอันนี้คือเราไม่ได้พูดเองนะกิตงายนะเขาเคยบอกไว้ว่าหมูหวานคือคนที่เล่นลิกเตอร์ดีที่สุดในประเทศไทยอันนี้คือจากคำพูดของกิตงายถ้าใครติดตามมานานนะถ้าใครเคยดูแบบ stream อะไรเงี้ยเขาแบบพูดออก stream ว่าหมูหวานคือผู้เล่นลิกเตอร์ที่ดีที่สุดของไทยอันนี้คือกิตงายเขาพูดเองเลยนะเพราะฉะนั้นนะเขาต้องแบบโหดอยู่แล้วเพราะว่าขนาดระดับกิตงายยังออกมาพูดว่าแบบหมูหวานคือผู้เล่นลิกเตอร์ที่ดีที่สุดแบบเนี้ยต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะสำหรับคนคนนี้
全部的防御塔，对，相当的亏，在短短的一分钟内，
มาดูกันว่าด้านล่างยังไงเอ่ยแมมมอสเจ็บมากนะแต่มี ulti อยู่
下面营运的一个这个历练
ทีมป๊อป bacon พยายามแบบกันมังกรไว้นะเพื่อให้มังกรได้ยิงป้อมนะ
这个情况下
อ่าแล้วมีการอมออกมาด้วยนะสำหรับเต่าเอ็ก เพื่อยืดเวลาแล้วตรงนี้หมูหวานโดนอาเยฟไปไม่เป็นไรนะเพราะหมูหวานโอ้เขาจะขึ้นเป็นไฮบริดด้วยนะก็คือแบบเป็น tank damage นะตามปกติในการแข่งขันเราจะเห็นเฉพาะแบบลิกเตอร์ที่แบบเล่น full tank ซะส่วนใหญ่นะ คือน้อยคนมากนะที่จะเล่นแบบไฮบริดแบบตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้แบบขึ้น Mantle of Ra เป็นมุรามาสะมาเลยอย่างเงี้ยเพราะตามปกติเราจะเห็น Mantle of Ra Million of Toy Mel of Paint อะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วตรงนี้บวกกันไม่สวยหรือเปล่าทีมไทยอ่ะยังอมกันออกมาได้นะเพราะสี่ต่อห้า
推回来。
แล้วคือแบบมันไม่ได้เกมตามไงเกมเราแบบไม่ได้นำเกมเขาไม่ได้ตามด้วยการเงินนี่คือสูสีกันมาก
进攻，甚至
เพราะฉะนั้นคือจะเล่นอะไรต้องระวังด้วยนะทีมไทยโอ้แล้วตรงนี้แตกไปนะสำหรับ เซเว่น เค ทู
下来是被 backdoor
จังหวะไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่แล้วตรงนี้ซิปแองกี้โอ้โหสวยมากนะคือจังหวะที่ล็อกนี่คือแบบไอ้เหี้ยกิ้งไปกิ้งมาทุกคนนะโอ้โหแล้วตรงนั้นแมมมอสทำไมไม่แตกแล้วหมูหวานมาจังหวะนี้อู้ชาร์จไอ้นี่ไม่ทันชาร์จผู้ไม้ไม่ทัน
住了
แลกได้สักตัวหรือเปล่าหมูหวานหมูหวานบอกจะเอาอะก็จะเอาอะต้องแลกได้สักตัวนะเมื่อกี้ถ้าหมูหวานชาร์จพุ่มไม้ทันน่าจะงัดขึ้นแล้วคือจ่าย damage ได้เยอะกว่านี้นะ
水饺流兄弟我挺你，
เมื่อกี้นี่คือเขาชาร์จพุ่มไม้ไม่ทันและคือกลัวฝั่งตรงข้ามจะหนีไปด้วยอ่ะแล้วตรงนี้เกสเซิร์ตมากระโดดโอ้โหแล้วสเกลโอ้โหเกือบแตกโอ้แรงมากเกสเซิร์ตบอกเลยโอ้โหเมื่อกี้นี่คือโดนไปแบบ
一起抱的概念又出来了。明明就看过好几次了，可是
แค่แบบ skill หนึ่งแล้ว ulti อ่ะเออเกือบแตกเลย
你还有这个胆量去做这件事，而且
แล้วคือประเด็นดิเล็กนี่ดิแลกนี่มันไม่มี mana แล้วนะคือแต่ก่อนสามารถใช้ mana ได้ใช่ไหมถ้าเลือดหมดแต่คือเดี๋ยวนี้เลือดหมดนี่คือแตกแล้วนะอ่ะแล้วตรงนี้หมูหวานลึกหรือเปล่าพยายามไม่นี่อยู่นะหมูหวานนะพยายามตอดอาเย็บแล้วให้น้องตีมาตรงนี้ยังไงเอ่ยและยังไงเอ่ยแล้วโอ้โหและฉีดแรงมากน้องตีเกือบแตกโอ้น้องตีน้องตีโอ้ยยังไงจังหวะนี้โอ้แตกไปนะแลกกันไปได้นะ
漂亮，而且自己周而复始马上再出来。
โอ้เอาเรื่องนะอาเย็บเนี่ยอ่าแล้วตรงนี้โอ้โหแล้วแตกไปนะโอ้แล้วตรงนี้อมออกมาได้โอ้สวยมากทีมไทยโอ้โหเมื่อกี้เอาแล้วตรงนี้ไอเย็บกดเกิดมาเฮ้ยต้องถอยก่อนไหมจังหวะนี้เขากดเกิดมาเขากดเดเลตมาแต่หมูหวานบอกไม่ต้องนะเดี๋ยวน้องทำเองพี่ไม่ต้องเดี๋ยวน้องทำเองแล้วยังไงพยายามตอดเรื่อยๆไอเย็บตรงนี้ยังไงเอ่ยได้หรือเปล่า
哇，他不是脑冲，
โอ้เมื่อกี้คือ backdoor น่าจะแตกไปเลยแล้วโดนเจสเซอร์กระโดดสวนแล้วคือโอเมนจับและคือเต่าเอ็กซ์สามารถไปใช้โอ้แล้วตรงนี้โอ้หมูหวานงัดสวยมากเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าคือจังหวะการเล่นลิกเตอร์ของเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับคนคนนี้
周而复始最忌讳的就是丢周而复始出来之后，又再次的掉枪。
คือแบบ อันตรายอะบอกเลย จังหวะการโครงการเข้า timing การเข้าอะไรเงี้ยคือดีหมดเลย
真的太像是各玩各的，有点
สำหรับหมูหวาน แล้วก็ไม่ลาดด้วยนะ assist ไปห้าตัวนะสำหรับหมูหวานในเกมนี้เกสเซิร์ตเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะโหเอาเรื่องจัดอะนะใกล้ full item แล้วด้วยสำหรับเกสเซิร์ต
D 这边看起来就像是前期大家还是一个队伍，然后等到那一波就是
อย่างที่บอกเลยว่าเนี่ยนะคือมันเอาเร็วมากนะคือเป็นตัว
掉打然后掉塔之后，队友就开始吵架，可能要在打solo
ฟินิกที่เป็นตัวที่เก็บ objective เร็วที่สุดนะเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วที่สุดแล้วก็แบบถ้ามีของเท่าๆกันไม่มีตัวไหนสู้ฟินิกได้ว่าฟินิกแบบ skill spam skill หนึ่งอะไรเงี้ย
然后吵架以后大家就各玩各的，哦，算了算了算了，不开心那就那就这样啦。那可是你觉 得在D G 这边，你要哎执行一个最完美的战术，
แล้วก็ด้วงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอา objective พวก Dark Slayer พวกแบบมังกรอะไรพวกเนี้ยมันเร็วมากอ่ะเออ
这个 D G 的顺序啊，或是会怎样执行
เพราะฉะนั้นเมื่อสองตัวมาอยู่ในทีมเดียวกันแล้วพากันอู้
迪亚克先控岛，
what the fuck
这是
เมโลแม่ง
迪亚克先接完一波控制以后，
ดึงได้ดึงลาดเลสได้นะเมื่อกี้นะสำหรับเมโลสวยมากเลย
夜叉以后，然后再接鸟超人，
ชมเขาหน่อยนะเพราะว่าคือน้องตีตีจะแตกแล้วอยู่ดีเดินขึ้นไปด้านบนเฉยเลย
再闯控精装，这个是最完美剧本，这很难做到。
โอ้แล้วจังหวะนี้สิบสามนาทีป้อมกลางยังไม่แตกทั้งคู่นะ
这个
แต่คือของ
下
ดูเนียอีสปอร์ตเนี่ยมันเดี๋ยวประมาณสองพันนะหรือหรือประมาณแบบเอ่อน่าจะประมาณ
主要来讲，就是他们的进攻模式是有的，可是偏偏对方又是一个 P P，所以你很容易在任何一个环节被瓦解掉，那你就可能会有输出量不足的问题。
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ อ่าแล้วตรงนี้คือเฮ้ยเฮ้ยอันตรายนะโอ้นี่แหละช็อตนี้แหละเป็นช็อตโยนหรือเปล่าไม่โยน
我觉得在 D G 这边要打的战术，可能还是
อ่าและพยายามเลี้ยงอ่า Dark Monitor ด้านล่างนะสำหรับทีมไทย
其他人不要再脑冲了，围着营地打，不要再开战了，等反开吧。
你有迪拉克，有神力女超人，反开很强的。但偏偏他们的现在整个视野又内缩，
โอ้โหน้องตีล้านเทสไปเจสเซิร์ตบอกอะไรว่าตีทำไมไม่ให้เราเจสเซิร์ตบอกเอาเจสเซิร์ตมีอยู่นี่ว่ะอ่ะแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยเจสเซิร์ตกระโดดนี่แหละจังหวะโยนนะจำได้จำได้ช็อตนี้แตกนะสำหรับเจสเซิร์ตจังหวะโยน
你不能在野区再打东西有越少。哇，云这边也放了起来，
<laughs> จังหวะโยนนะเจสเซิร์ต
呃，地盘之刃站了起来之后，
ดูสดนี่ฮาอยู่นะช็อตเนี้ยคือไม่ได้เช็คพุ่มดีไงไม่รู้ว่าใครอยู่บ้างไงแล้วตรงนี้อมกันออกมายังไงเขาจะไล่หรือเปล่าแล้วเซเว่นเคทูต้องรีบถอยก่อนหรือเปล่าจังหวะนี้ flicker มีนะสำหรับเซเว่นเคทู
伤害量感觉不太够啊。
คือเป็นช็อตที่ ใจตกไปอยู่ตาตุ่มอยู่นะเพราะอะไรเพราะว่าการเงินดูเนียขึ้นนำแล้วนะช็อตนี้นะ
就只是会
การเงินดูเนียขึ้นนำหนึ่งพันนะ
比较无感一点。是，他如果打在输出位身上的话，应该还是蛮痛的。这一波给色是相当调皮的，对，是皮了。 <laughs> 哇，这边是真的是完全零队友啊，跳一个女超人身上，他的想法。
อ่าแล้วตรงนี้ไงเอ่ยตรงกลางเห็นอยู่นะหมูหวานเห็นอยู่นะอ่าแต่เลือกที่จะไม่บวกนะว่าเจสเซิร์ตไม่อยู่แล้วตรงนี้เอาโดนเรียก fight หรือเปล่าพยายาม flicker ออกมานะ
时间点打，
ถึงกับเสีย flicker นะสำหรับหมูหวานเพราะคือฝั่งตรงข้ามเขาต้องเรียก fight อยู่แล้วนะคนเขาเยอะกว่าคือแบบเป็นจังหวะที่เขาได้เปรียบไง
更何况这个
เราก็อย่าไปตามน้ำนะไม่ใช่ว่าแบบบางคนบางกลุ่มเห็นแบบเฮ้ยมึงจะ fight เหรอก็มาดิก็มาดิอย่างนี้นี่แตกอย่างเดียวนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราต้องแอบอ่านเกมด้วยนะว่าแบบเออคนเราน้อยหรือเปล่าเพื่อนเราเติมทันหรือเปล่าจังหวะนี้จะได้เปรียบจังหวะนี้จะเสียเปรียบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพยายามอ่านเกมดีๆนะแล้วตรงนี้เปิดอ่า Abyssal Dragon เลยนะสำหรับทีมดูเนี่ยเกมนะแต่ทีมไทยก็พยายามโซนไว้อยู่นะไม่ยอมให้นะแล้วก็ทีมไทยมาห้าคนเรียบร้อยแล้วดูเนี่ยเกมน่าจะไม่กล้าเปิดแต่คือสูสีกันมากไม่ใช่สูสีการเงินเขานำไป สามพัน แล้วมามาลุ้นกันว่าทีมไทยจะชนะไงและคือส่งฟินิกไป split push ด้านบนนะ เออในเกมเนี้ยของทีมไทยแม่งแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือส่งฟินิกไปไป split push แทนแทนที่จะเป็นแบบหมูหวานใช่ป่ะ แต่จริงๆฟินิกที่เอา sprint มาก็สามารถ split push ได้นะเพราะว่าจังหวะที่จะโดนเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขามี skill กิ้งออกแล้วก็กดสปง sprint อะไรหนีได้นะสำหรับฟินิก แต่ถ้าเทียบกันตามตรงก็เอาหมูหวานไป split push น่าจะดีกว่าโอ้แล้วตรงนี้เต่าเอ็กโดนดึงมาและคือแลกกันนะระหว่าง Abyssal Dragon เคดัสกับ Dark Slayer ตรงนี้และทีมไทยได้ Dark Slayer แต่หมูหวานไม่ยอมหรือเปล่าหมูหวานไม่ยอมให้ไข่หรือเปล่าแล้วตรงนี้อาจับไม่ได้นะสำหรับแมมมอสเสียเดทเอ็มเบสไปนะเสีย ultimate ไปแล้วนะสำหรับแมมมอสและคือด้านบนนี่นะเป็นน้องตีนะที่ไปหลอยป้อมด้านบนได้นะได้บาแลกด้วยนะแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าเนี่ยน้องตีถ้าแบบเขามาปิดจริงๆกด sprint หนีได้นะ
挺赚的。
อ่ะแต่ตรงนี้สามารถลัดเล่นมาได้แล้วคือน้องตีแบบชิวๆเลยมาดินะขอหน่อยขอหน่อยอะไรประมาณนี้
想办法跟前面一样稳住自己，不要再皮的话，
ฟาร์มป่าเขาแบบชิวๆเลยนะ ว่ามีทั้งดูดใหญ่มีทั้งเจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขี้สองอันนะสำหรับน้องตี
只过这一个迪拉克选出来，守塔性质真的是好啊。
แล้วคือตรงนี้อืมเจสเซ่กระโดดเข้าไปอืมแล้วโดนเกี่ยวมาตรงนี้ยังไง
跳出来，
พยายามถอยมานะ
有稳住哦。
อย่างที่บอกแล้วในเกมนี้คนที่รับหน้าที่ split push หรือแยกกันเนี่ยจะเป็นน้องตีนะดูดิสังเกตดู
的话，
คือหมูหวานนี่จะอยู่ใน fight เลยนะแล้วน้องตีไปแยกดัน
说他们的输出量还是
ถ้าเขาแบบเรียก fight แล้วน้องตีมาเติมไม่ทันเนี่ย bacon แพ้ fight แน่ๆแล้วเพราะไม่มีตัวทำ damage ดี พี เอส นะมีแต่ตัวแบบ burst ตัวอะไรกันประมาณเนี้ย
感觉
เพราะฉะนั้นถ้าเขาเรียก fight ก็ไม่ต้อง fight นะเทคนิคง่ายๆเลยถ้าคนเราไม่พร้อมเราก็ไม่ fight แค่นั้นมันอยาก fight ก็ช่างเราจะถอยอย่างเดียวอะไรประมาณนี้
过之后，哎是有杀出杀。
会偶尔有一点绕链的感觉，但
และนี่คือแผนดันสามทางนะสำหรับทีม bacon
又会把它再衔接回来。
ถ้าเรารู้สึกว่าขึ้นบ้านยากก็พยายามเลี้ยง creep ทั้งสามเลนนะถ้าเราเลี้ยง creep แบบจนสูงทั้งสามเลนอะ
然后上一秒那个开战的感觉是十四个人要一把，对啊，这一把就在速线内，
ถ้าเราแพ้ fight อะนะเขาจะไม่สามารถจบจบป้อมเราได้เพราะว่าเขาแบบต้องมาไล่ทำ
可能不小心偶尔油门压一下，一来一来，但是还是有压回来。
wave creep อีกนะ เว้นแต่ว่าเขาจะได้ barrack เราหนึ่งทางแล้วเขาเลือกที่จะ backdoor แต่การเลือกที่จะ backdoor ใน patch นี้ไม่ใช่ง่ายๆนะ
召唤在下半，那么后面已经进来了，但
บางที damage อาจจะไม่พอเพราะแต่ก่อนอ่ะจริงอยู่ที่แบบมันสามารถ backdoor แล้วแบบป้อมแตกเร็วนะแต่คือสมัยนี้ป้อมแตกป้อมใหญ่แตกยากมากถ้าแบบไม่มี
也不好去推送。
creep เข้าไปลดเกราะป้อมใหญ่นะหรือไม่มี
原地露头，
carry สองตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเปอร์เซ็นต์การที่จะ backdoor ได้ค่อนข้างที่จะน้อย
菲尼克持续的在上半部给压力，这个菲尼克现在真的是不能打团战吗？
จะว่าไปแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีการ
嗯，我但我觉得可以，但
เอ่อเขาเรียกว่าเกมตำนานนะตำนานของทีมป๊อป
就也没有必要，因为
bacon นี่แหละนะตำนานของทีม
讲起来的话，这里面
bacon นี่แหละนะคือเลือดป้อมใหญ่หลอดดำเลยนะแต่สามารถพลิกกลับมาชนะได้นะ
以地区这边目前能给菲尼克比较巨大压力的，
เดี๋ยวจะหามาให้ดูนะ
应该是夜叉跟超人，但夜叉目前都还没有办法贴近他过，那就只剩超人。不过地区这边却也一直拿超人去守另外一边的线路哦，
คือตรงนี้คือเกมตึงมากนะการเงินทีมป๊อป
他要去清一个有超级兵的线路来说
bacon ตามอยู่ประมาณสี่พันด้วยนะ และเป็นเกมล้างแค้นของพวกเขาเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องนิ่งกว่านี้นะพยายามอย่าลกพยายามอย่าแบบ
是比较不容易，他要把它撞掉的话，可能就要花多少时间？没错。
ไอ้นี่นะ พยายามอย่าใจร้อนนะต้อง
那这边菲尼克去Member 是直接被小到，我觉得没关系。
ทำจังหวะอะไรดีๆ หรือไม่ก็รอให้เขาพลาดอย่างเช่นช็อตนี้
甚至单打，我觉得有可能被
มือเมื่อกี้ backdoor ถ้าเดินมาเช็คพุ่มเมื่อกี้นี่แตกเลยนะ
小豆长关到，他就倒了。只要点到提米呃这个皮皮的位置，如果我是 D G 的话呢，我就直接去开这菲尼克。那以机动性来说的话，要去硬追到这菲尼克应该
แล้วไงเอ่ย backdoor ด้านบนนี่แหละเป็นช็อตที่เราบอกว่ารอให้เขาพลาดนะแล้วคือหมูหวานเข้ามาเปิด
好，
backdoor จังหวะนี้นะเจสเซิร์กระโดดเข้าไปแตกนะก่อเกิดเกิดขึ้นมาก็แตกไปอีกหนึ่งตัวนะ
面再起来还是得倒，
คืออย่างที่บอกเลยว่าเนี่ยนะถ้าเราแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็รอให้เขาพลาดเห็นไหมพอเขาพลาดปั๊บเราก็เล่นชิวๆเลยนะ
下来哦，连倒了两名成员，
นี่นะได้มาสองตัวจังหวะนี้แล้วก็ด้านล่างมี
这个这个
Dark Monitor ทำ
点到人你根本追不
wave ไปด้วยนะ
对，而且就是他们大概率是想要利用这菲尼克做一些被动，
อ๋อตรงนี้เซเว่นเคทูกับเบลลี่แล้วก็น่าจะได้ป้อมตรงกลางแล้วแหละ
所以大家看那个集结速度，应该是早就有预想到说这菲尼克是有可能
เพราะว่าเมื่อกี้คือ backdoor พลาดอย่างที่บอกเลยว่าถ้าแบบรู้ว่า
直接被做一个包夹。对，这个真的太神了，他刚一疾走
แบบมันไม่ควรมันมันไม่ได้ก็แบบไม่ต้องฝืนเนี่ยเห็นปะรอให้เขาเล่นพลาดพอเขาเล่นพลาดปั๊บเราก็เล่นกันได้แบบชิวๆเลย
就超就就就就对就追不到了。那你又再多往前推两三步，哎，复合到真的就这皮了。
อ่ะแล้วตรงนี้ได้ป้อมกลางแล้วก็ barrack ล่างน่าจะได้ด้วยหรือเปล่า ตรงนั้น
来这边的话呢，
ดิเล็กน่าจะเปิด ulti กันมาแล้ว
找到找到了节奏，这是 D G 四的节奏。
เต่าเอ็กอมมังกรออกก่อนไหมโอ้แต่เข้าเลยเหรอจังหวะนี้นัวเนียกันมากโอ้โห
这边的话呢，原地起来，不能守住这一座高 地塔，皮皮往后一滚，但是留在前方的两名成员好像有一点点尴尬，被卖掉了。
what the fuck กันมากอือหือ นัวเนียกันมากครับช็อตนี้ทุกคน โอ้โหและคืออมออกไม่ทันแล้วตรงนี้ยังไงถอยก่อนดีกว่าไหม
哎，这是倒了下来，但是中路的在 R B 的部分血量还维持住，那么队友要复活了。
น่าต้องถอยก่อนนะ แต่คือได้ barrack มาตรงกลางมาแล้วนะเหลือแค่ barrack ด้านล่างแล้วก็เลือดเหลือประมาณแค่สองพันสามเอง
这个皮皮这个出来，没有带着队友一起滚出来，
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
偏尴尬。明哲保身啊，他血量状态最不好，其他人你们就自求多福。
แล้วนี้เจสเซิร์ตแตกไปนี่ว่าอืมเป็นเจสเซิร์ตนะที่ลงไปนอนนะ
哎，我要走了，我不带人了。那个我不带人，来不及吸了，我要先跑了。
แล้วก็ซื้อเคียวมาไปที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้เขาพยายามที่จะเรียก
末班车要卖掉了。啊，
fight หรือเปล่าเขามีห้าคนใครก็บวกหรือเปล่าตรงนี้แลกมาได้หรือเปล่าถ้าแลกไม่ได้ถอยถอยถอยตรงนี้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนจังหวะนี้ไม่ได้ไม่สวยไม่สวยไม่สวยจังหวะนี้อู้แล้วคือพลังของอะไรนะพลังของอ่าล็อกชิลนะเด้งขึ้นมาเมื่อกี้ได้อย่างเยอะเลยนะสำหรับเมโลนะ
太好了，那个他在往前撞一次，就真的要爆了。
คือ สมัยนี้ meta ล็อกชิลเยอะมากนะหลายๆคนได้ได้เห็นได้หลายเกมเพราะฉะนั้นฮีโร่ที่โดดเด่นขึ้นมาอย่างมากๆเลยก็คือจะเป็นไฮยาเตะนะที่มี
想要在这边开开，
true damage อ่ะแล้วตรงนี้เต่าเอ็กโดนจับซิกแองกี้หรือเปล่าเออได้อยู่นะ คือโอเมนนี่มันกลัวชิปมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้ามันจับชิปชิปก็กิ้งเด้งไปเด้งมาคือไม่สามารถทำอะไรได้ในวง fight นั้นนะ แล้วตรงนี้เกสเซิร์ตเกิดมาแล้วยังไงเอ่ย โอ้โห คือเกมตึงมากอะทุกคนนะ สมแล้วนะที่เป็นเกมแห่งการล้างแค้น การเงินดูเนี่ยเกมตอนนี้อยู่ที่ หกจุดแปด และของไทยอยู่ที่ หกจุดสาม จริงอยู่ที่ของไทยเงินตามนะ แต่อย่าลืมนะว่าของมันเต็ม หก ช่องแล้วนะ ของมันจะเต็ม หก ช่อง เพราะฉะนั้นการเงินตัดออกเนี่ยทีมไทยจะได้เปรียบมากๆ เพราะว่า หนึ่ง ไทยได้ barrack มาแล้ว สอง ทางนะ แล้วก็ป้อมดูเนี่ยเกมด้านล่างเหลือเพียงแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะ แล้วก็ไทยยัง score kill นำประมาณ สิบสองต่อเจ็ด อยู่ แล้วก็รูปเกมโดยรวมถ้าพูดกันตามตรงตอนนี้ก็คือไทยเป็นคนคุมเกมอยู่นะ คือหลายๆคนอาจจะตกใจไงว่าโอ้โหเหี้ยไทยเงินตามต้องแพ้แน่เลย คืออย่าอย่าไปดูการเงินนะ ถ้าการเงินเกินแบบ หกหมื่น ไปแล้วอ่ะนะทั้งทั้งสองทีมอ่ะให้ดูแบบอ่ารูปแบบเกมแล้วก็ป้อมนะว่าแบบทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบ
的，因为刚的
แล้วก็ดูที่ฮีโร่ด้วยนะอย่างเช่นในเกมนี้เอาจริง late game ถ้าถามว่า late game ใครดีกันเออเราสามารถพูดได้ในปากว่าดูเนี่ยเกมดีกันแต่แต่ข้อได้เปรียบของทีมป๊อป bacon ในเกมนี้ก็คือเขาได้ barrack แล้วไงสองทางทำให้ดูเนี่ยเกมเล่นยากไง ถ้า barrack ยังเหลือสามทางอย่างเงี้ยดึงไปยี่สิบกว่านาทีอย่างเงี้ยดูเนี่ยเกมอาจจะได้เปรียบนะเพราะว่าลินดิสอย่างเงี้ยมันเป็น carry ป่า ดี พี เอส ที่ทรงพลังมากๆใน late game แล้วก็พวกโอมงโอเมนอะไรเงี้ย late game คือ split push อะไรได้หมดเลยนะ แต่ของไทยนี่ จะบอกว่ายังไงดี late game ก็หวังพึ่งได้แค่ฟินิกซ์นะเพราะว่าเอาจริงคิกแนก late game มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะมันเป็นตัวจังหวะแล้วคือส่วนมาก late game มันมีทั้งก่อเกิดทั้งเคียวอะไรพวกนี้ไงคือจังหวะเดียวคือมันไม่ตายแน่ๆแล้วคือคิกแนกถ้ามันแบบเล่นไปจังหวะหนึ่งแล้วคือเขาไม่ตายหรือเขาตายเขามีก่อเกิดอะไรเงี้ยมันก็จะเล่นต่อไม่ได้เพราะมันต้องใช้แบบระยะเวลาในการ cooldown นิดนึง แต่คือตัวอย่างพวกโอเมนหรือลินดิสอะไรพวกเนี้ยนะเขาสามารถตีแบบทำ damage ได้เรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย late game เขาจึงได้เปรียบกว่าเผื่อหลายคนงงไงโอ้โหความรู้มาเต็มว่ะโอ้ channel DARK นี่แบบสุดยอดนะนักวิเคราะห์โนหนึ่งจริง
但是伤害量有一点点不太够。
คือจริงเราไม่ได้พูดเลยนะ คือดูการแข่ง ROV มาตั้งแต่แบบปีแบบปลายปี สองพันสิบหก อ่ะที่แบบจัดแบบ community ของกลุ่ม ROV ตั้งแต่ยังไม่ถึงแสนคนนะเนี่ยคือเราดูมาตั้งแต่นู้นเลยตั้งแต่สมัยอ่าอ่าชื่อทีมอะไรวะ National
还是一个菲尼克啊，所以
<coughs> แบบหนึ่งคนโทรมา
你还是很仰赖比较近距离的点塔方式。是。
ตั้งแต่สมัย National เจอกันกับป๊อป bacon ตั้งแต่สมัยแบบ Neo s a d อะไรพวกเนี้ยนะ แล้วตรงนี้ป้อมด้านล่างน่าจะได้หรือเปล่านะดาร์คมอนเตอร์น่าจะยิงป้อม แล้วดีแล็กน่าจะเปิด ulti กันอะไรวะเนี่ยแล้วเต่าเอ็กน่าจะอมออกนะ เออ นั่นแหละจริงด้วยนะ นี่นะ คือเป็นตัวแบบเขาเรียกไง skill counter counter กันนะ คืออ่าดีเล็กเปิด ulti มาใช่ป่ะอ่าเต่าเอ็กได้ดิงั้นเราก็อมออกนะทำให้แบบเสีย ulti ฟรีอะไรประมาณเนี้ยแล้วตรงนี้เมโลมารับดาร์คมอนเตอร์นะแต่ต้องถอยนะ เพราะว่าฟินิกซ์เอาจริง late game ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ถ้ามันได้จ่าย skill แล้วคือเกมเนี้ยป๊อป bacon ทำถูกนะให้ให้เขาเรียกไงให้ไข่มังกรกับฟินิกซ์นะโอ้แล้วตรงนี้ได้ barrack มาแล้วเตะ fight นัวเนียกันมากและผลที่ออกมาก็คือแมมมอสตายไปก่อนหนึ่งตัวแต่แมมมอสมีก่อเกิดมาแล้วคือน้องตีพยายามยิงอยู่ แต่ยังไงเอ่ยทีมป๊อป bacon ยังไม่มีใครล้มนะแต่หน้าแดงทั้งสองทีมเลยนะตรงนี้แล้วก็ตีป้อมอย่างเดียวเลยเพื่อนไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นนะแล้วก็นี่เป็นทีมป๊อป bacon นะที่ได้รับชัยชนะแล้วก็สามารถล้างแค้นทีมด้วยในเกมไปได้นะก็ยินดีทีมป๊อป bacon ด้วยใครที่ชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเหนื่อยมากเลยเกมนี้โคตรตึงนะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยคือเราไม่ได้ดูไงว่ามันกี่นาทีไงก็ไม่คิดว่าจะยาวขนาดนี้แต่ก็ยินดีทีมป๊อป bacon ไทม์ด้วยนะที่สามารถล้างแค้นนะสามารถลบรอยแผลจาก Arena of Valor Premier League มาได้นะก็ไปแล้วบ๊ายบาย